สามเคล็ดลับอัพเสน่ห์เพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวงสนทนา อุ้ยทำไมตั้ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คะ ก็เนี่ยพอ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเข้ามาฟังเห็นไหม ข้อที่หนึ่งเลย เราต้องมีเรื่องที่น่าสนใจคุยกันนะเรื่องที่น่าสนใจอย่างเดียวพอไหม ต้องเป็นน่าสนใจร่วมกัน ฉะนั้นวันนี้เราเข้ามาคุยมาฟังกันตอนนี้ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้คุณสนใจเลยอยากที่จะคุยต่อสังเกตไหมคะ ฉะนั้นอย่าเอาเป็นเรื่องที่เราสนใจคนเดียว ต้องเป็นเรื่องที่เราและเขาสนใจร่วมกัน ข้อที่สองค่ะ ในขณะที่คุยนะคะ มองกันค่ะ หันตัวตรงหาคู่สนทนา ตัวอาจจะหันไปอย่างอื่น แต่ช่วงบนต้องหันมาหาคู่สนทนา ไม่ใช่ก็คุยอยู่นี้แล้วเราก็เออเออใช่ ได้แล้วไงอืมพร้อมตบนะคะ หันทางนี้นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือเทคนิคถามหนึ่งตอบสาม คือไม่ใช่ถามคำตอบคำค่ะ ตอบคำถามเขา อธิบายคำตอบของเรา และถามเขากลับค่ะ เราเรียกว่าถามหนึ่งตอบสาม ลองไปใช้ดูนะคะ จะทำให้คุณมีเสน่ห์เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ใครที่สนใจอยากจะเพิ่ม อยากจะฝึกเรื่องบุคลิกภาพ การอยู่ในที่สาธารณะทำยังไงให้เรามีเสน่ห์ทำยังไงให้เราดึงดูดใจผ่านบุคลิกภาพของเรานะคะ มาเจอกันได้ในคลาส Outstanding Personality ค่ะ คลาสนี้เรียน สอง วันเต็มๆนะคะ วันแรกนะคะ เราจะปรับกันเรื่องข้างในค่ะ ทำยังไงให้ข้างในของเรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น เราสามารถมีบุคลิกภาพแบบไหน ท่าทางน้ำเสียงของเราเป็นแบบไหน โพสท่าถ่ายรูปอย่างไรนะคะ แล้ววันที่สอง เราจะปรับลุคค่ะ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ จะมีโค้ชที่เป็นตัวจริงระดับประเทศมาปรับลุคให้กับคุณค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ราคาเต็มๆอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน แต่ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่โชคดีนะคะ พิมพ์ ซี เอฟ สองหมื่นเก้าพัน ค่ะ จะได้ในราคาพิเศษ สองหมื่นเก้าพัน ค่ะ มาสร้างโอกาสให้ตัวเองกันนะคะ